วันนี้ Car Review จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถบัสสุดหรูแห่งปี 2025 นั่นคือ MetroRider Volvo Bus 2025 รถบัสที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเดินทางในเมืองยุคใหม่ ด้วยดีไซน์ล้ำสมัยสะดวกสบายและประหยัดพลังงาน MetroRider 2025 มาพร้อมกับสีฟ้าขาวที่ดูหรูหราและสะอาดตา ตัวรถออกแบบให้มีความโค้งมนตามหลักอากาศพลศาสตร์ เพิ่มความสวยงามและช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าเป็นแบบ LED ดีไซน์เรียวเฉียบมีแถบไฟ daylight ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและปลอดภัยยิ่งขึ้นในการขับขี่ กระจกหน้าขนาดใหญ่ให้ทัศนวิสัยที่กว้าง มองเห็นถนนได้ชัดเจนสำหรับผู้โดยสารข้างในรถตกแต่งอย่างเรียบหรูเบาะนั่งบุหนังแท้รองรับสรีระได้ดีมีพื้นที่วางขากว้างขวาง และมีช่อง USB ชาร์จไฟทุกที่นั่งนอกจากนี้ยังมีระบบแอร์อัตโนมัติและไฟส่องสว่างภายในที่ปรับแสงได้ตามบรรยากาศ หนึ่งในไฮไลท์ของ MetroRider คันนี้คือระบบกันสะเทือนที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อความนุ่มนวลในการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือทางด่วน รถก็วิ่งได้นิ่มไม่มีสะดุดนอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่นกล้องรอบคันเซ็นเซอร์ถอยหลัง และระบบเตือนจุดบอดช่วยให้คนขับสามารถควบคุมรถได้มั่นใจมากยิ่งขึ้น ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังสามารถเปิดยกขึ้นแบบอัตโนมัติ มีพื้นที่กว้างขวางเพียงพอสำหรับสัมภาระของผู้โดยสารทั้งคัน พร้อมไฟเลดส่องสว่างให้ใช้งานได้แม้ในเวลากลางคืน ส่วนล้อรถเป็นล้อแม็กดีไซน์พิเศษจาก Volvo ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและหรูหราในเวลาเดียวกัน MetroRider ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถโดยสารธรรมดา แต่คือประสบการณ์การเดินทางระดับพรีเมียม เหมาะสำหรับทั้งระบบขนส่งมวลชนในเมืองใหญ่ หรือการท่องเที่ยวแบบกลุ่มในระดับ VIP และแน่นอนว่า Volvo ไม่เคยทำให้ผิดหวังในเรื่องความปลอดภัยและความทนทาน หากคุณกำลังมองหารถบัสที่ทั้งหรู ปลอดภัยประหยัดพลังงาน และตอบโจทย์การเดินทางในอนาคต MetroRider Volvo Bus 2025 คือคำตอบของคุณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Review เพื่อไม่พลาดรีวิวยานยนต์รุ่นใหม่ๆทั้งบนถนนและในอนาคตแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ